ครับผมมาสวัสดีกันตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวมาดูเพชรบรรณาต้นประมาณนี้นะเทียบกับมือผมเห็นไหมประมาณนี้นะ เป็นไม้รากธรรมชาตินะครับผมต้นไม่ได้ใหญ่มากนะต้นประมาณนี้นะ เป็นไม้ที่มีกิ่งครบนะสวย เป็นเพชรบรรณาที่ใช้การเขี่ยเกสรจาก กิ่งแม่พันธุ์โดยตรงนะครับผมเป็นกิ่งแม่โดยตรง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำเองนะผมไปซื้อมานะต้นนี้ผมไม่ทำเองนะ ตัวนี้ราคารวมส่งอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะ ผมซื้อมาห้าร้อยผมเอากำไรร้อยหนึ่ง ช่วงนี้ก็ ผัดใบนะเป็นช่วงที่เพชรบรรณาผัดใบเกสรไม่ต้องห่วงครับผมแลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้กำลังออกช่อดอกมาไม่ต้องห่วงครับผมเป็นไม้ ทางสวนเป็นไม้คัดที่ทางสวนคัดเอาไว้แล้ว เกสรแลบแน่นอนไม่ต้องห่วงราคาถึงอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับผม เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ในอนาคตเริ่มสวยสวยแน่ในอนาคตเพชรบรรณาเป็นไม้มตะ ก็มูลค่าจะแพงต่อก็ตอนที่ไม้เราโตมากๆนะเลี้ยงโตๆก็จะแพงมากตาม ตามอายุไม้นั่นแหละนะ ก็มานำเสนอเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดี ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับต้นไม่ได้ใหญ่มากนะเท่านี้นะ อันนี้เรามองอย่างนี้มันดูใหญ่มากนะใช่ไหมดูนิ้วมือผมอ่ะนิ้วมือดำๆอ่ะใช่ไหม ดูดูนะเออเนี่ยเทียบให้ดูประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ